สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะไปรีวิวโรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปนะคะไปกันเลย
ได้ถึงเวลาฉันต้องหนี
ต้องถ่ายให้น้องเจ้าค่ะ
สี่สองอะไรเจี๊ยบ สี่สองศูนย์สี่ สี่สองศูนย์สี่
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันเลยนะคะ
เราสี่สองศูนย์
ตามมาเลย
เนี่ยสี่สองศูนย์แปดห้องนึงเนี่ยสี่สองศูนย์หกใช่ไหมหกนะเออค่ะของเราสี่
เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะวิวไปวิวไป
โอเค ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องแล้วนะคะ ก็เออเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ ก็ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนเตียงนะคะ เตียงก็จะมีทั้งหมดสองเตียงนะคะ เป็นเตียงเล็กนะคะ ตามที่เห็นนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ค่ะ แล้วก็จะ
อ่ะ
ค่ะก็เตียงได้รีวิวไปแล้วใช่ไหมคะ
จะมีผีผม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นเก้าอี้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกอยู่ตรงนี้มาดูกระจกกันค่ะ จะดูตากล้องนี่แค่ตากล้อง ค่ะ ก็มุมกระจกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร แถมมันตู้เก็บของนั่นเองค่ะ แล้วก็มีแก้วน้ำค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทีวีนะคะ ก็จะมีทีวีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้เอาไว้แบบนั่งเล่นนะคะ นี่มีวิวข้างนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลย โอ๊ย
โกใส่ไปใส่มาเดี๋ยวคนดูปวดหัว
ค่ะก็ข้างนอกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีวิวแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นหาดนะคะนี่ตรงนั้นหาด ตรงนั้นเลยนะคะ เป็นหาดบางแสนอาจจะเดินไปไม่ก็ไม่ได้เดินไปก็ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย